อยู่ในป่าหน่อไม้นี่ มันมีอยู่หกโน จงบัดนี้เอ้าสวนสามสิบไร่ ปลูกไปตัดไปพี่น้องค่ะ อืม คุณแม่ตัดเองบ่ได้ก็ให้คนอื่นมาตัดให้ปลูกไปตัดไปพี่น้องจ้าอันใดมันใหญ่เขาก็ตัดขาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน นี่ล่ะคุณแม่ก็ได้นั่งอยู่ในนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่งอยู่ในริมสระใน โฮมกอไผ่นี่แหละพี่น้องอันจ้างคนงานเพิ่นมาซอยมื้อนี้เฮ็ดงานนะพี่น้องค่ะนี่มันก็ ร่างกายของเฮาเนาะพี่น้องบ่ได้เอาขากล้องมาร่างกายของเฮาเฮ็ดหนักก็บ่ บ่บ่พร้อมนะพี่น้องเมื่อยคือกันเนาะก็เลยจ้างเพิ่นมาซอยมื้อนี้จ้างคนงานเพิ่นมาซอย อันดึงเท้าวันหญ้านะพี่น้องคุณแม่ก็ได้เฮ็ดงานได้สักพักหนึงแล้วก็เลยมานั่งในต้นนี่ล่ะพี่น้องกอไผ่นี่ หน่อไม้มันก็ออกมักหลวงมักหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงฤดูหน่อไม้เนาะพี่น้องอันนี้ก็สะ สะนี่ก็ปลูกกล้วยเนาะพี่น้อง ปลูกกล้วยแล้วก็ปลูกมะพร้าวริมสระเต็มเบิดพี่น้องเก็บกินบ่ทันก็ให้เพื่อนบ้านมาซอยเก็บไปนะพี่น้องคุณแม่สิพาเนี่ยย่างไปเลาะๆเบิ่งคนงานคุณแม่เบิ่งว่าเฮ็ดงานเพิ่นสิพักเที่ยงแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะไปถามเพิ่นเบิ่งกันพี่น้องไปนำกันเด้อ ฮ้อนบ่ นี่หญ้าพี่น้อง หญ้าในสวนนี่ สิพาย่างเลาะเบิ่งก่อนเบิ่งมันยังมีหยังขึ้นแน่ ใกล้สิพักเที่ยงแล้วบ่ ฮะ อืม อันนี้บ่ได้เอามีดมานี่
ประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเนาะ
นี่นี่มาดึงนี่คอยแน่นี่
เออเดี๋ยวคอยเอามีดปาดเอาเอง
อืม
เดี๋ยวสิตามไปตัดหมดเลยมันท่าน
พักเขาเที่ยงมาบ่
บ่
เอ้า พักเที่ยงกลับเมื่อกินบ้านเนาะ เนี่ยพี่น้องเพิ่นมาซอยมื้อนี้ เอา เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปไม่แดงนี่ติล่ะ
เว้าถึงมัน หญ้าหกมันบ่เห็นต้นมัน
อืม
ต้องหา
นี่ มื้อนั้นเพิ่งเฮ็ดไปนี่ก็ยังพอเห็นอยู่ดอกยังเห็นอยู่
อันนี้พ่อเห็นอยู่แต่ว่าทางพุ่นพุ่นแล้ว
อ่าไอ้ตัวใดเห็นก็เอาตัวใดบ่ทันเห็นก็บ่บ่ว่ากัน
แต่ยามจะเห็นจะบอกเขาได้ด้วย
อืม ต้นมะพร้าวปลูกกลางสวนนี่ติ บัง เหนื่อยไหม ฮะแค่พักเที่ยงละไหม ฮะ ถึงพักกี่โมง
เที่ยง
โอ้นี่ต้นต้นต้นไม้พะยุง ฉันปลูกตรงนี้นึกว่ามันตายเลยนะ ไม่ตายที่โน นี่บัง นี่ไม่ตายที่
ยายาต้นตรงนี้ที่ต้นยางนั้นถากด้วยนะต้น
อืม
ถากได้เลยเดี๋ยวยืนมา
นี่พี่น้องค่ะ
ที่ระหว่างต้นยาง
ดึงดึงดึงเครือดึงเถาวัลย์ออกจากอันนี้นะพี่น้อง จาก ต้นไม้นี่นะมันว่าเป็นอันนั้นดอกเถาวัลย์มันเป็นหญ้าอีหยังดอกทางภาคใต้นี่ก็แปลกๆคือกันนี่พี่น้องนี่ นี่บังก็เห็ดออกมาแต่ต้นหนึ่ง นี่ต้นไม้แดงเด้พี่น้อง อืม ไหนบางต้นมันจับแลดิ
ที่ต้นยางนั้นที่ต้นระหว่างต้นยาง
บางจับจับแลดิต้นมันนะ
ถากไปไหม
นี่นะคะเอาเอาเครือออกตังสีนะพี่น้องแล้วมันก็สิซัดขึ้นไปซัดขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปต้นไม้แดงนั่น ปลูกตามร่องยางนี่ตีพี่น้องเอ้ย อืม
ยางเชือกมันนั่น
เอาตัวนี้ออกแล้วก็จะได้ใส่ปุ๋ยนะพี่น้องค่ะ อันนี้บัง นี่ต้นเออ ต้นนี้นี่สักเออ ต้นไม้ โอ้พี่น้องมึงได้หญ้าพี่นะ หญ้าพี่น้องหญ้าอือหู พี่น้องหญ้า อันนี้ต้นไม้พะยูงค่ะพี่น้อง แม่ปลูกว่าช่วงสงกรานต์เด้พี่น้องไม้พะยูง ยางในสามปีพี่น้องค่ะ อืม สวนยางสามปีก็ต้นมันซ้ำนี่ประมาณนี้ อันนี้ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งก็ประมาณ บางปลูกช่วงสงกรานต์นั้นมันกี่เดือนนะนับนับ นี่ ช่วงสงกรานต์ฉันปลูก
สงกรานต์ปีปีที่แล้ว
อ่านี่นี่ปีที่ผ่านมา กี่เดือนแล้ววะ เจ็ดเดือนเนอะ
ปีเดือน
กี่เดือนเนอะ มันโตไวเนาะ ช่วงนั้นแหละฉันจำได้เพราะว่าฉันฝนมันแรงแรง นี่พี่น้อง บางเราเอาต้นหมากอันนี้นะ ต้น พะยูงไม้พะยูง ปลูกตามร่องไปสิตีพี่น้องค่ะ อืม นี่แหละ
ตามตามยามมันต้องยา
นี่ต้นไม้แดงบางต้นก็งามพี่น้องค่ะงามงาม อืม เห็นบอกค่ะพี่น้องเอาเครือออกแล้วก็งามไม้แดงนะ ที่นี่ก็จะใส่ปุ๋ยนะพี่น้องค่ะ ใส่ปุ๋ย นี่ ปลูกมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมตามร่องนี่พี่น้อง ช่วงหนึ่งเนี่ยเขาอัน ใส่ปุ๋ยมันทำทาแบบแสบมันที่ตาย หลอดขึ้นมาได้พี่น้องเลย นี่อันนี้พะยอม ต้นพะยอม ต้นมะพร้าวพี่น้อง ปลูกช่วงนี้มันจะมันจะเป็นแบบ ลุ่มๆนะพี่น้องน้ำจะขังถ้าเป็นบ้านเฮาก็เขาก็จะเฮ็ดหน้าเลยเนาะมองนี่เนาะ แล้วคุณแม่ก็เลยเอามะพร้าวมาปลูกนะพี่น้องอืม แล้วคุณแม่จะย่างขึ้นไปแล้วบัดนี้ ย่างขึ้นไปย่างขึ้นไปหญ้าโพดหญ้าเรือพี่น้องเอ้ยคุณน่ะ หญ้าอืม อืมหญ้าท่วมเอวคุณนี่พี่น้อง ย่างเลาะขึ้นไปนี่แหละพี่น้องค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนเฮ็ดเกษตร กล้วยกระปลูกถิ่มกระจัดกระจายก็ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง ได้กินอยู่ พี่น้องเอ้ย ไปไปไปสักพักหนึ่ง เนี่ย ล่ะพี่น้อง มาหอดเทียงเลยพี่น้องค่ะ อยู่เลาะๆเทียงเลยคุณแม่ก็จะปลูกหน่อไม้ไว้กอนึง ปลูกไว้ก็กินบ่เบิดดอกหน่อไม้กอนี่ เพื่อมันแตกหลายก็ให้คนอื่นมาเก็บนะพี่น้องค่ะ มีหมักคุ้งหมักม่วงปลูก อยากปลูกหยังก็ปลูกนะพี่น้องคุณแม่ก็บอกได้ว่า จะต้องปลูก แนว ทฤษฎีคุณแม่ปฏิบัติ แบบอยากอยากอันใดก็เอาอันนั้นมาใส่นะพี่น้องค่ะ ทฤษฎีบ่มีพี่น้องค่ะ เอาภาคปฏิบัติเลยพี่น้อง เนี่ย ผลพลอยได้ก็ได้มั่งเสียละพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตรแบบว่าบ่มีประสบการณ์กับปลูกไปโลดคือคุณแม่นี่แต่สิ่งที่ได้มา ได้เกินคาดอยู่พี่น้องค่ะย่างใบแดงนี่ เออ มันก็ใหญ่ใหญ่ไปของมันต่อไปเขาก็ขายใหม่เด้พี่น้องค่ะถึงเขาบอกขายมันก็เป็นมรดกไว้ให้ลูกให้เต้าให้อนาคต ให้บางเทื่อเฮา ชาติบ้านเมืองเพิ่นต้องการพวกเป็นใหม่เป็นหยังสิเฮาบ่มีเงินหลายก็อาจจะเอาไปบริจาค เป็นไปได้แม่นบ่พี่น้องอนาคตไปมือมือข้างหน้านะพี่น้องเพราะว่าไม้มันก็จะหายากขึ้นไปคู่มือนะพี่น้อง คุณแม่ก็คิดจังไดก็บ่ฮู้แต่คุณแม่ก็ปลูกจังซี่แต่คนอื่นเขาจะคิดอีกในมุมมองอีกแบบนึงก็มันก็แล้วแต่ความคิดของคนเนาะพี่น้องเนาะเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องคะฮอดเที่ยงแล้ว เนาะอากาศ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะกราบขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ได้เข้ามาติดตามคุณแม่คุณแม่ก็ย่างไปย่างมา บ่ได้แวกนี่ล่ะเพราะว่า อาชีพของคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้แต่บางครั้ง ก็มีคนมาซอยก็คือเฮา เพราะเฮามีตังเขาก็จ้างลงทุนกับอันนี้นะพี่น้องจ้างเขามาซอย เฮาก็เฮ็ดบ่ไหวเฮาก็ เอาเงินไปต่อทุนเอาเงินไป เอาเงินไป ไปลงทุนนะพี่น้องคือจ้างเขามาซอยจังซี่นะพี่น้องเอออันใดที่เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดเองนะพี่น้องนี่คืออาชีพของคุณแม่เด้อพี่น้องไป พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องจ้าเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเที่ยงแล้วสิได้เมื่อแล้วไปเมื่อกันเมื่อทำผุนพี่น้องค่ะ ไปเมื่อ